สวัสดีครับ มาพบกับ FORD Ranger 2.2 Wildtrak เกียร์ออโต้ปี 2015 คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 409,000 บาทครับ ลูกค้าประวัติดีออกรถอยู่ที่ 10,000 บาทครับ ผ่อนตกงวดละ 7,698 บาทครับ 72 งวดหรือ 6 ปี รถสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักครับ สีขาวสวยเงางามรอบคัน เป็นรุ่น TOP สุดนะครับ ตัวสูงไฮไรเดอร์ มี rack หลังคาครับบันไดข้าง ภายในเป็นเบาะหนังสีดำคาดส้มนะครับ เบาะสวยสะอาดเรียบร้อยครับ ไม่มีขาดไม่มีแตก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ แอร์แบ็กคู่ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่แยกไทรน้อยนะครับ เขตบางบัวทองนนทบุรี เลขไมล์อยู่ที่ 230,000 กิโลเมตรครับ สนใจโทร 061_4432829 ครับ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม